สวัสดีค่ะคลิปนี้จะมาแนะนำการวัดตัว เทียบหาไซส์เสื้อสำหรับไซส์ใหญ่ ว่าจะวัดตัวอย่างไรถึงจะได้ไซส์ขนาดตรงตามรูปร่างของตัวเองโดยการวัดรอบอกให้กระชับแน่นสายวัดทั้งด้านหน้าและด้านหลังอยู่ในระดับเดียวกัน ในคลิปน้องเขาวัดรอบอกได้ สี่สิบห้า นิ้วลบขนาดของเสื้อโปโลที่น้องใส่ขณะวัดตัวออก สอง นิ้วก็จะได้ สี่สิบสาม นิ้วซึ่งตรงในของไซส์ สี่ เอ็กซ์ แอล จากค่ารอบอกที่วัดได้เลือกเสื้อไซส์ สี่ เอ็กซ์ แอล เมื่อลองสวมใส่จะออกมาได้ประมาณในคลิปค่ะเสื้อสีเลือดหมูเป็นขนิดผ้าที่ไม่หดตัว สำหรับเสื้อผ้าเวสปอยสีกรมท่าเป็นเสื้อชนิดที่จะมีการหดตัวในแนวตั้งขึ้นมาหนึ่งนิ้ว ตัวเสื้อมีการผลิตเพื่อการหดตัวไว้แล้วในคลิปเป็นตัวอย่างเสื้อไซส์ สี่ เอ็กซ์ แอล ที่ยังไม่หดตัวสวมใส่โดยคนสวมใส่วัดรอบอกได้ สี่สิบห้า นิ้วขณะสวมใส่เสื้อโปโล เมื่อสวมใส่แล้วก็จะออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการนำไปเทียบหาไซส์เสื้อนะคะ